สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ ต่อไปนี้เป็นรายการปฐมนิเทศชุดวิชา เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม อาหารและโภชนาการเพื่อสุขภาพนะครับ ชุดวิชานี้นะครับก็มีคณะกรรมการกลุ่มผลิตและบริหารชุดวิชา ซึ่งประกอบไปด้วยคณาจารย์จากสาขามนุษยนิเวศ วิทยาศาสตร์สุขภาพ และส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์นะครับ รวมทั้งอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญซึ่งอยู่ภายนอกของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ ชุดวิชานี้นะครับเป็นชุดวิชาที่มีแนวคิดและหลักการเกี่ยวกับการจัดการด้านอาหารและโภชนาการ ซึ่งเหมาะสมกับบุคคลในสภาวะต่างๆนะครับ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพและขณะเดียวกันก็เป็นการลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคด้วย นะครับ ชุดวิชานี้บอกถึงการจำแนกอาหารและสารอาหารเพื่อการส่งเสริมสุขภาพ การมีจริยธรรมนะครับ ความมีจริยธรรมในการผลิตและจำหน่ายอาหารเพื่อสุขภาพ ปัจจัยและการประยุกต์ความรู้ด้านอาหารและโภชนาการเพื่อพัฒนานวัตกรรมด้านอาหารและโภชนาการ และสุดท้ายก็คือเรื่องของการสื่อสารเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคด้านอาหารและโภชนาการ วัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้นะครับ เมื่อศึกษาชุดวิชานี้แล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้องมีผลการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ก็คือว่าจะต้องมีความรู้และความเข้าใจด้านการจัดการอาหารและโภชนาการเพื่อสุขภาพนะครับ และสามารถที่จะวิเคราะห์และก็สังเคราะห์กระบวนการจัดการด้านอาหารและโภชนาการ เพื่อการส่งเสริม การป้องกันและก็การฟื้นฟูสุขภาพได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการสามารถที่ จะนวัตพัฒนานวัตกรรม สามารถพัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับอาหารและโภชนาการเพื่อสุขภาพได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารด้านอาหารและโภชนาการเพื่อส่งเสริมสุขภาพ และสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารให้มีความเหมาะสมและถูกต้องได้ ประการสุดท้ายก็คือสามารถที่จะส่งเสริมความรู้ด้านอาหารและโภชนาการเพื่อส่งเสริมสุขภาพอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม ชุดวิชานี้นะครับเป็นชุดวิชา หก หน่วยกิตนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยสื่อการศึกษาก็คือ ประมวลสาระนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาจัดแบ่งเป็น สอง เล่มด้วยกันนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือแนวการศึกษานะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของแบบประเมินผลตนเองก่อนและหลังเรียนพร้อมเฉลย ซึ่งจะเป็นการวัดความรู้นักศึกษาก่อนที่จะ อ่านชุดวิชานะครับ ทั้งก่อนและก็หลังอ่านประมวลสาระแล้วนะครับ ส่วนที่สองจะเป็นการสรุปสาระสังเขปนะครับ หรือประเด็นหลักของแต่ละเรื่อง ซึ่งอันนี้เนี่ยจะก็จะมีปัญหาที่ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับ ได้ไปปฏิบัติกิจกรรมที่กำหนดให้ แล้วก็ยังต้องไปศึกษาเพิ่มเติม ตามแหล่งวิทยาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือตำราบทความ สื่ออื่นๆบนอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้จะนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการสัมมนาเสริม ส่วนส่วนที่สามของแนวการศึกษาก็จะเป็นการ กล่าวถึงแนวตอบกิจกรรมนะครับ แล้วก็เฉลยคำตอบแบบประเมินผลทั้งก่อนและหลังเรียน สื่อสำคัญนะครับที่ใช้ประกอบหรือว่าประจำชุดวิชานี้ก็คือเอ่อการเรียนแบบ e-learning นะครับ ซึ่งจะมีอยู่เป็น ดี วี ดี นะครับ สิบ รายการ รายการละ สามสิบ นาที สำหรับรายชื่อหน่วยการสอนในประมวลสาระนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะพูดถึงภาพรวมของอาหารและโภชนาการทั้งหมดนะครับ ของในโลกและก็ของในประเทศเรานะครับ ในด้านของการจัดการด้านอาหารและโภชนาการ เพื่อไปสู่สุขภาพที่ดีนะครับ ส่วนหน่วยที่สองนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาหารสุขภาพเพื่อชุมชน ก็จะพูดถึงเรื่องของอาหารที่มีในภูมิภาคต่างๆ ตามวัฒนธรรมนะครับ ประเพณีสังคมต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเป็นอาหารประจำชาติของเรานะครับ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากหลายๆส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนหน่วยที่สามนะครับ ก็จะพูดถึงสิ่งที่สำคัญก็คือจริยธรรมในการจัดการด้านอาหารและโภชนาการ ซึ่งอันนี้ผู้ประกอบการนะครับ รวมทั้งผู้ที่เป็นผู้ที่จำหน่ายนะครับ จะต้องมีจริยธรรม แล้วก็มีคุณธรรมในเรื่องของด้านอาหารและโภชนาการนะครับ ซึ่งอันนี้รวมทั้งผู้บริโภคเองนะครับ ก็จะต้องมีความเขาเรียกว่าความรอบรู้ในเรื่องที่จะไปสู่เรื่องของเอ่อการข้อมูลต่างๆนะครับ ในเรื่องของอาหารและโภชนาการ หน่วยที่สี่นะครับ จะเป็นเรื่องของการจัดการอาหารและโภชนาการสำหรับในภาวะปกติ จริงๆแล้วหน่วยนี้เนี่ยจะเป็นการทบทวนหน่วยในเรื่องของความรู้ในเรื่องของอาหารและโภชนาการสำหรับคนที่อยู่ในภาวะปกตินะครับ หน่วยที่ห้านะครับจะเป็นการจัดการอาหารและโภชนาการสำหรับภาวะเจ็บป่วย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดอาหารและโภชนาการสำหรับภาวะความเจ็บป่วยสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในประเทศของเราอยู่นะครับ ส่วนหน่วยที่หกเนี่ยจะพูดถึงนวัตกรรมด้านอาหารและเพื่อสุขภาพนะครับ ซึ่งนวัตกรรมด้านอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยนะครับ ก็จะนำไปสู่การเกิดผลผลิตต่างๆ ไม่ว่าในเรื่องของบรรจุภัณฑ์หรือตัวอาหารเองนะครับ หน่วยที่หก ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน่วยที่เจ็ด ก็จะพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพด้านอาหารและโภชนาการ ซึ่งอันนี้นักศึกษาจะได้เรียนรู้เรื่องของ concept หรือแนวคิดของเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะครับ เพื่อนำไปสู่ภาวะโภชนาการที่ดี หน่วยที่แปดนะครับจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคอาหารของเราว่ามีอิทธิพลหรือมีปัจจัยอะไรบ้างที่มาเกี่ยวข้อง แล้วก็จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างไรบ้าง หน่วยที่เก้านะครับจะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้านอาหารและโภชนาการ ซึ่งอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเอ่อการรู้เท่าทันนะครับ การสื่อสารต่างๆนะครับ ทางด้านอาหารและโภชนาการ ซึ่งปัจจัยนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีข้อมูลข่าวสารต่างๆมากมายในในประเทศของเรานะครับ แล้วก็ผ่านด้วยสื่อต่างๆกัน นักศึกษาหรือผู้ที่ อยู่ในแวดวงของด้านอาหารและโภชนาการจะต้องรู้จักการที่จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้นะครับ สำหรับตัวที่สิบนะครับจะเป็นการสร้างเครือข่ายด้านอาหารและโภชนาการ ทั้งเครือข่ายของด้านของผู้ผลิตนะครับผู้จำหน่ายนะครับรวมทั้งด้านของผู้บริโภคครับ โดยที่สิบเอ็ดนะครับจะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้ผลิตและผู้บริโภคด้านอาหารและโภชนาการ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาศักยภาพทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปสู่เรื่องของโภชนาการที่ดี โดยที่สิบสองนะครับจะเป็นเรื่องของการประเมินและการจัดการความเสี่ยงด้านอาหารนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยเรื่องของการประเมินก่อนนะครับว่าอาหารนั้นๆมีความเสี่ยงอย่างไร และถ้าเกิดรู้ว่ามีความเสี่ยงแล้ว เราจะจัดการความเสี่ยงนั้นได้อย่างไร ทั้งในมุมมองของภาครัฐนะครับ แล้วก็ภาคเอกชน รวมทั้งผู้บริโภคเองก็สามารถที่จะประเมินความเสี่ยงและจัดการความเสี่ยงด้านอาหารด้วยตนเองได้ด้วย หน่วยที่สิบสามนะครับจะเป็นเรื่องของการจัดทำโครงการด้านอาหารและโภชนาการ นักศึกษาจะได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการจัดทำโครงการด้านอาหารและโภชนาการนะครับ เพื่อนำเสนอเป็น โครงการอาจจะเป็นโครงการวิจัยหรือโครงการที่ดำเนินการใน พื้นที่ต่างๆของหน่วยงานต่างๆ หน่วยที่สิบสี่จะพูดถึงเรื่องของการดำเนินโครงการด้านอาหารและโภชนาการนะครับ ซึ่งการดำเนินการโครงการด้านอาหารและโภชนาการเนี่ยนักศึกษาจะได้เรียนรู้วิธีการของการดำเนินโครงการต่างๆนะครับ และหน่วยสุดท้ายคือหน่วยที่สิบห้าเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการประเมินผลโครงการ อาหารและโภชนาการ หลังจากที่ได้มีการจัดทำโครงการและดำเนินโครงการด้านอาหารและโภชนาการแล้ว สำหรับสื่อประจำชุดวิชานะครับเพื่อการเรียนการสอนแบบ e-learning นะครับเรามีทั้งหมดอยู่สิบรายการด้วยกัน รายการแรกจะเป็นเรื่องของการจัดการด้านอาหารและโภชนาการ และจริยธรรมในการจัดการด้านอาหารและโภชนาการนะครับ อันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เภสัชกรหญิงศรีนวล กรกฎชกรนะครับ รายการที่สองนะครับเป็นเรื่องของอาหารสุขภาพเพื่อชุมชน อันนี้เราได้รับเกียรติจากท่าน รองศาสตราจารย์ดรสมศรีเจริญเกียรติกุล นะครับ รายการที่สามนะครับเป็นเรื่องของการจัดการอาหารและโภชนาการสำหรับภาวะปกติ และการส่งเสริมสุขภาพด้านอาหารและโภชนาการ ซึ่งอันนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรก็คือรองศาสตราจารย์ดรภารดีเต็มเจริญนะครับ ทั้งท่านรองศาสตราจารย์ดรสมศรีเจริญเกียรติกุล และท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรภารดีเต็มเจริญนี้ จากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ รายการที่สี่นะครับเป็นเรื่องของการจัดการอาหารและโภชนาการสำหรับภาวะเจ็บป่วย ซึ่งอาจารย์อภิรัตน์สุพัฒนาทรัพย์นะครับ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชามนุษยนิเวศครับ รายการที่ห้านะครับเป็นเรื่องนวัตกรรมด้านอาหารเพื่อสุขภาพ เป็นรายการโดยรองศาสตราจารย์ดรศศิมนปรีดานะครับ ท่านอยู่ที่สาขาวิชามนุษยนิเวศเช่นเดียวกัน รวมทั้งหน่วยที่หกก็คือพฤติกรรมการบริโภคอาหารของรองศาสตราจารย์อรวินเราหรัชตนันท์นะครับ ส่วนรายการที่เจ็ดการสื่อสารด้านอาหารและโภชนาการและการประเมินผลโครงการ อาหารและโภชนาการเป็นของรองศาสตราจารย์ดรสำอางสืบสมาน รองศาสตราจารย์ดรสำอางสืบสมานนะครับ ทั้งสี่ท่านนี้นะครับทั้งท่านอาจารย์อภิรัตน์อาจารย์ศศิมนอาจารย์อรวินอาจารย์สำอางนะครับอยู่ที่สาขามนุษยนิเวศรวมทั้งท่านอาจารย์วัศินา รองศาสตราจารย์ดรวัศินาจันทรศิริ ซึ่งจะมาบรรยายเรื่องของการสร้างเครือข่ายด้านอาหารและโภชนาการและการพัฒนาศักยภาพของผู้ผลิตและผู้บริโภคด้านอาหารและโภชนาการนะครับ สำหรับการประเมินและการจัดการความเสี่ยงด้านอาหารนั้นผมเป็นผู้รับผิดชอบนะครับซึ่งอยู่ที่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ สำหรับรายการสุดท้ายของ ดี วี ดี เนี่ยเป็นการจัดการ จัดทำโครงการด้านอาหารและโภชนาการและการดำเนินโครงการด้านอาหารและโภชนาการนะครับซึ่งอันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านอาจารย์สุจิตสารีพันธ์นะครับท่านอยู่ที่กรมอนามัยครับ กิจกรรมที่มอบหมายนะครับในชุดวิชานี้นะครับจะประกอบไปด้วยการสัมมนาเสริมนะครับหนึ่งครั้งซึ่งจะเป็นการให้นักศึกษานั้นได้วิเคราะห์ปัญหานะครับในชุมชนสถานประกอบการหรือหน่วยงานที่นักศึกษาอยู่เองนะครับต้องเป็นประเด็นปัญหาในด้านของอาหารและโภชนาการนะครับ โดยจะต้องวิเคราะห์ปัจจัยที่เชื่อมโยงเช่นเรื่องของพฤติกรรมนะครับวัฒนธรรมสังคมต่างๆเป็นต้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนักศึกษาจะต้องมีการ เสนอข้อมูลสถิตินะครับ ในชุมชนหรือสถานประกอบการหรือหน่วยงานของ นักศึกษาเองนะครับแล้วจะต้องเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาจัดลำดับความสำคัญของปัญหา รวมทั้งจะต้องหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยการส่งเสริมสุขภาพการสื่อสารการสร้างเครือข่ายการใช้กฎหมายและหรือกฎระเบียบนะครับซึ่งงาน ในการนำเสนอสัมมนาเสริมเนี่ยนะครับก็จะต้อง นักศึกษาจะได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหาการหาข้อมูลสนับสนุนปัญหานั้นแล้วก็นำมาจัดลำดับความสำคัญปัญหาแล้วก็ไปสู่แนวทางในการแก้ไขด้วย อันนี้เป็นภาพที่แสดงบรรยากาศในการสัมมนาเสริมนะครับ ซึ่งจะมีวิทยากรนะครับเอ่อเป็นผู้ที่อยู่ในการสัมมนาเสริม และจะเป็นผู้ที่เป็นคอยให้อำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา นักศึกษาจะต้องดำเนินการที่จะนำเสนองานที่ตัวเองได้รับมอบหมายไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแล้วก็เพื่อนนะครับก็จะต้องให้ อภิปรายให้ความคิดเห็นและคณะ อาจารย์ก็จะให้การสรุปนะครับข้อที่ได้จากเรื่องของกิจกรรมที่นักศึกษาทำหรือผลงานชิ้นนั้น ส่วนอีกแบบหนึ่งของการเรียนการสอนก็จะเป็นการเรียนแบบ e-learning นะครับซึ่งการเรียนแบบ e-learning นี้นักศึกษาจะต้องใช้รูปแบบของโปรแกรม Moodle นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์ของนักศึกษาที่ลงทะเบียนชุดวิชานี้แล้วนะครับนักศึกษาสามารถหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของ วิธีการที่จะเข้าไปเรียน e-learning ได้นะครับ นักศึกษาจะต้อง ได้รับมอบหมายนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องสืบค้นบทความวิจัยด้านอาหารและโภชนาการที่ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศนะครับและต้องเป็นวารสารที่มีคุณภาพมี peer review นะครับซึ่งต้องเป็นบทความที่ไม่เก่าเกินไปภายใน ห้า ปีนะครับคนละหนึ่งเรื่องหนึ่งคนหนึ่งเรื่องนะครับต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหารและโภชนาการด้วย หลังจากที่นักศึกษาแต่ละคนได้รับหรือค้นหาบทความได้แล้วนะครับจะต้องวิเคราะห์บทความนั้นนะครับที่สืบค้นได้นั้นโดยเน้นสามประเด็นหลักๆก็คือการวิเคราะห์วัตถุประสงค์ของบทความวิจัยนั้นเนื้อหาสาระที่ได้นะครับว่า มีเนื้อหาสาระอะไรบ้างและก็นำเอาไปประยุกต์ใช้ประโยชน์อย่างไรในเรื่องของอาหารและโภชนาการนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนักศึกษาจะต้องเลือกประเด็นในการที่จะต้องทำการ วิเคราะห์นะครับแล้วก็ประยุกต์ใช้ประโยชน์ก็คือนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ พัฒนานโยบายกฎหมายด้านอาหารและโภชนาการหรือไม่หรืออาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงการด้านอาหารและโภชนาการหรือเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบบริการด้านอาหารและโภชนาการซึ่ง แต่ละบทความของนักศึกษาแต่ละคนนั้นนักศึกษาจะต้องดูความเหมาะสมว่าตนจะควรจะอยู่ในประเด็นใดของการที่จะวิเคราะห์นั้นแล้วก็ไปประยุกต์ใช้อันนั้นว่าจะเป็นเรื่องนโยบายกฎหมายหรือจะเป็นเรื่องของการไปจัดทำโครงการด้านอาหารหรือระบบบริการด้านอาหารและโภชนาการซึ่งอันนี้ขึ้นกับนักศึกษาเองที่จะพิจารณาจากบทความที่ตัวเอง สืบค้นได้นะครับ นักศึกษาทุกคนหลังจากที่จัดทำนะครับบทความเรียบร้อยแล้วนะครับและมากำหนดเป็นประเด็นหนึ่งประเด็นที่เหมาะสมกับบทความตัวเองแล้วเนี่ย ก็จะต้อง ดำเนินการภายในเวลาที่กำหนดนั่นก็คือจะต้องทำการส่งรายงานนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นรายงานชิ้นที่สองเนี่ย จำนวนไม่น้อยกว่าห้าหน้านะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ นะครับซึ่งนักศึกษาจะต้องส่งให้กับวิทยากรประจำกลุ่มนะครับ ทางโปรแกรม e-learning ซึ่งปัจจุบันนี้เราใช้ Moodle อยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าส่งภายในเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ยภายในเวลา หนึ่ง สัปดาห์หลังจากนั้นจะต้องส่งรายงานฉบับสมบูรณ์ครับ จากกิจกรรมที่กล่าวมานะครับว่าชุดวิชานี้มีการสัมมนาเสริมหนึ่งครั้ง แล้วก็มีการเรียนการสอนแบบ e-learning นะครับหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งครั้ง นั่นก็หมายความนักศึกษาจะต้องส่งรายงาน สอง ฉบับนะครับ รายงานฉบับแรกเป็นรายงานเพื่อใช้ในการสัมมนาเสริม และอันที่สองก็เป็นรายงานที่ได้จากการเรียนการสอนแบบ e-learning ครับ ส่วนการประเมินการสัมมนาเสริมนี่นะครับจะคิดคะแนนร้อยละสิบห้านะครับ ซึ่งจะแบ่งการประเมินออกเป็นทั้งหมดอยู่ห้าสิบคะแนนนะครับ ซึ่งใน ห้าสิบ คะแนนนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของความสมบูรณ์และความถูกต้องของเนื้อหาสาระ ซึ่งอันนี้เนี่ยให้คะแนน สิบ คะแนนนะครับ และก็การนำเรื่องของหลักการและทฤษฎีมาใช้อย่างเหมาะสมอีก สิบห้า คะแนน รวมทั้งการแสดงความคิดเห็นเชิงเหตุผลอีก สิบห้า คะแนน และอีกอันหนึ่งก็คือความชัดเจนของการเขียนรายงาน ในเรื่องของเอ่อการนำเสนอนะครับ การใช้ภาษาแผนภูมิและภาพประกอบ อันนี้จะเป็นอีก สิบ คะแนน อันนี้ในส่วนของตัวของเนื้อหานะครับ ในเนื้อหาของรายงาน ส่วนในเรื่องของการเข้าร่วมสัมมนาเสริมนี่นะครับ ก็จะคิดเป็นอีก ห้าสิบ คะแนนด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนักศึกษาจะต้องมาร่วมในการสัมมนาเสริม ก็จะต้องมีเรื่องของการนำเสนอ ก็จะดูจากความชัดเจนของการนำเสนอเนี่ย ยี่สิบ คะแนนนะครับ การตอบข้อซักถาม ยี่สิบ คะแนน แล้วก็รวมทั้งการมีส่วนร่วมเสนอความคิดเห็น และวิพากษ์วิจารณ์ผลงานผู้อื่นด้วยอีก สิบ คะแนน รวมการสัมมนาเสริมทั้งหมดเนี่ยเป็นคะแนนดิบเนี่ยอยู่ หนึ่งร้อย คะแนน แยกเป็นรายงานการการสัมมนาเสริมเนี่ยห้าสิบ คะแนน แล้วก็การนำเสนอตอนสัมมนาเสริมอีก ห้าสิบ คะแนน จาก หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ จะถูกลดลงมาคิดเป็นร้อยละสิบห้าของคะแนนของชุดวิชาทั้งหมดนะครับ ส่วนการเรียนแบบ e-learning นะครับ ก็จะแบ่งคะแนนออกเช่นเดียวกันนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนของการส่งเป็นรายงานฉบับที่สองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็น ห้าสิบ คะแนนนะครับ อันนี้ก็จะมีเนื้อหาสาระเหมือนกับรายงานชิ้นที่หนึ่งนะครับ ส่วนการประเมินการเข้าร่วมแบบ e-learning เนี่ยนะครับ ก็จะดูจากความชัดเจนของการนำเสนอที่ส่งผ่านทาง Moodle นะครับ การตอบข้อซักถามของวิทยากรผ่าน Moodle หากวิทยากรมีปัญหาสงสัยนะครับ แล้วก็การมีส่วนร่วมเสนอความคิดเห็นของนักศึกษาในกลุ่มผ่าน Moodle ด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะมีคะแนนเช่นเดียวกันสิบ คะแนนนะครับ รวมแล้วก็เป็น ห้าสิบ คะแนน ก็จะเป็นคะแนนรวมทั้งหมดของ e-learning เนี่ยหนึ่งร้อย คะแนนเช่นเดียวกัน แล้วก็คิดเป็นคะแนนเก็บทั้งหมดเนี่ยสิบห้า คะแนนนะครับ หรือร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าการประเมิน ที่เป็นคะแนนนะครับในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับนักศึกษาจะต้องไปสอบนะครับสอบไล่ปลายภาคตามสนามสอบที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับเท่านั้นเนี่ยนะครับจะ มีคะแนนทั้งหมดอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหรือร้อยละเจ็ดสิบ นั่นก็หมายความว่านักศึกษานะครับจะต้องพยายามที่จะ เข้าร่วมกิจกรรมของการสัมมนาเสริมและ e-learning แล้วก็เข้าสอบนะครับไล่ตามสถานที่ที่กำหนดไว้ จากที่กล่าวมานี่นะครับจะเห็นได้ว่าชุดวิชานี้นะครับเป็นชุดวิชาที่มีความสำคัญนะครับสำหรับการเรียนเพราะเป็นวิชาแกนในหลักสูตรนะครับ ซึ่งนักศึกษานะครับจะต้องให้เวลาในการที่จะต้องศึกษาประมวลสาระทั้ง สิบห้า หน่วยการสอนและก็จะต้องศึกษา ดี วี ดี นะครับประกอบไปด้วยในแต่ละเนื้อหาที่อยู่ในประมวลสาระด้วยนะครับ และอย่าลืมสิ่งสำคัญก็คือการเข้า สัมมนานะครับกิจกรรมรวมทั้ง e-learning นะครับ ท่านนักศึกษาทำได้ครบตามกิจกรรมที่ที่กล่าวมานะครับรวมทั้งการศึกษาประมวลสาระก็จะทำให้นักศึกษานั้นมีความรอบรู้ในเรื่องของอาหารและโภชนาการเพื่อสุขภาพนะครับสามารถที่จะนำความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาค้นคว้าอิสระและท้ายที่สุดนั้นก็คือสามารถนำไปช่วยสังคมและประเทศชาติได้ต่อไปครับขอนักศึกษาทุกท่านนะครับประสบผลสำเร็จในการเรียนชุดวิชานี้ครับ